เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชมPlamAangCH Channel เจ้านี้ฮะเราไม่อยู่ในเกม PocketAnts กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะแล้วก็วันนี้ผมจะมาทำ แมลงปอ3ดาวนะฮะตอนนี้เรามีแมลงปอ2ดาวอยู่แล้ว1ตัวใช่ปะ ผมก็จะมาเก็บ2ดาวอีก1ตัวแต่ตอนนี้เค้กช็อกโกแลตมันหายไปแล้วเพราะว่าผมเข้ามาเก็บรอบที่2ไม่ทัน ผมก็เลยทำการเติมเงินนะ เติมเงินเพื่อที่จะซื้อเค้กช็อกโกแลตนะ เพื่อที่จะมาเก็บให้คุณผู้ชมดูแบบ เป็นการเฉพาะเลยเป็นไงผมลงทุนป่ะ300 บาทนะสำหรับคลิปนี้นะผมลงทุน300 บาท แต่ยอดวิวที่ได้นี่น่าจะได้เงินประมาณ5 บาทนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคละ นะ เดี๋ยวเรา ทำการ จัดเค้กช็อกโกแลตเลยฮะ ปึ๊บ นี่มันก็จะนับ24 ชั่วโมงหลังจากนี้นะเราก็ เอามดของเราเนี่ยมาซอสที่เค้กช็อกโกแลตแล้วก็เก็บแต้มให้มันได้ 1,000 แต้มนะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาดูกันตอนที่ได้ 1,000 แต้ม แล้วเราก็ไปจัดการแมลงปอกันนะ อ่ะเดี๋ยวรอให้เก็บให้ได้ 1,000 แต้มแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งครับไป โอเคตอนนี้ครบ 1,000 แต้มแล้วฮะสำหรับแมลงปอตัวแรกของวันนี้ปึ๊บมาจัดการมาเลยฮะ แมลงปอสีชมพูแม่แบบ คนสร้างเกมก็หากินง่ายนะแบบ เอาแมลงปอตัวเดิมนี่แหละมาทาสีเป็นสีชมพูแล้วก็บอกเป็นแมลงปอวันวาเลนไทน์ แล้วก็ใส่ค่า status ให้มันแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะ แค่นี้ก็ได้ตังค์แล้ว <laughs> หากินง่ายจัดเลยคนพัฒนาเกมเนี่ย อ่ะเราจับมันกัน เราจะต้องทำ3ดาวให้ติดนะสำหรับวันนี้แมลงปอของเรา ปึ๊บ ขอให้ติดทีเถอะผมเติมไม่อยากเติมเยอะว่ะ แล้วก็ถ้าไม่ติดเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเติมอีกหรือเปล่านะเพราะว่า ไม่มีตังค์แล้วอะ แต่มันต้องติดแหละ2ดาวไป3ดาวแล้วก็อัดเพชร เข้าไปอะค่อนข้างที่จะติดง่ายนะแต่ว่า3ดาวไป4ดาวอะ ติดยากมากผมเคยอัดเพชรอยู่รอบนึงแบบอัดเพชรในการฟิวชั่นเข้าไปอะเยอะมากอะไม่ติดเลยอะแล้วแบบ เสียไปหลายตังค์มากอะกว่าจะติด จนแบบจนต้องยอมอะไอตัวไหนวะ แมลงปอฮาโลวีนมั้งใช่ป่ะ ไม่ใช่ใช่ป่ะวะ มันมีตัวนึงอะที่ผมต้องยอมอะผมแบบโอ้ไม่ทำต่อแล้วเปลืองตังค์จัดเลย ตัวกิจกรรมอะไรวะ มันมีหรือฮาโลวีนวะ แล้วแบบรอบสุดท้ายที่เราคิดว่าแคปที่เราคิดว่าเราจะไม่เอาแล้ว แต่มันติดพอดีไง น่าจะแมลงปอฮาโลวีน น่าจะใช่แหละเนาะแบบผมคิดว่าถ้ารอบนี้ไม่ติดอ่ะผมไม่เอาแล้วไม่ทำมันอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่มันดันติด โอเค อ่ะรออีก 1,000 แต้มอีกรอบนึงครับผม อดใจรอเดี๋ยวเราไปดูกันว่า3ดาวของเราเนี่ยจะได้ไหมอ่ะไป โอเคครับมาตอนนี้เราก็เก็บ ได้ 1,000 แต้มแล้ว เรียกมันออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปจัดการมันกันฮะมา ฆ่าแล้วก็ผสมเลย3ดาวเนี่ย ผมว่า มันต้องติดอ่ะ มันไม่น่าจะติดยากขนาดนั้น <laughs> หรือเปล่า ต้องมาดูกันนะ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิป ให้ดูเลยนะ ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่ติดตาม แล้วก็ใครที่คอยดูอยู่ ที่ไม่ได้ลงคลิป ฆ่ามัน ช่วงนี้ก็เนี่ยเพิ่งจะว่างครับ เดี๋ยวจะพยายามทำเกมอื่นลง ทำคอนเทนต์อย่างอื่นลง เกมมดรู้สึกมันน่าเบื่อแล้วอ่ะ เอ้าไม่ตีแล้ว กดไม่โดนโจมตีเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่าเกมมดมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้วนะมันไม่มีอะไรให้เราทำใหม่ๆแล้วอ่ะ นึกออกปะ คือถ้ามันมีอ่ะมันก็เป็นแบบอะไรที่ผู้เล่นใหม่ไม่สนุกแล้วอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเวลามันมีอะไรใหม่ๆมา มันก็ทำให้ผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าสนุกไปด้วยได้แต่อันเนี้ยแบบเวลามันอัพอะไรใหม่ๆมาแบบ มันมีแต่แบบ ไม่น่าให้ผู้เล่นใหม่มาเล่นน่ะนึกออกปะอย่างเช่นไปเอาปูอะไรเงี้ย ผู้เล่นใหม่ใครจะไปเอาปูได้วะ ยากจัด เกมมันน่าจะอัพอะไรใหม่ๆมาแบบดึงดูดผู้เล่นใหม่ๆด้วยเนาะแต่นี่แบบ อุตส่าห์แบบ แคสเกมมดลงตั้งหลายคลิป เล่นแต่เกมมดเกมเดียว ก็แบบ อัพอะไรมาทีนี่แบบ ไม่ดึงดูดผู้เล่นใหม่ให้เลยอะเราอุตส่าห์ทำคลิปโปรโมทเกมให้ แบบ ให้ผู้เล่นใหม่ให้หาผู้เล่นใหม่มาช่วยเกมแต่ว่าเกมอัพอะไรจะเอามาเอาตังค์อย่างเดียวเลยหลังๆอะ เหมือนอะไรที่อัพมานี่จะพยายามแบบดูดเงินผู้เล่นอย่างเดียวเลยอะ ผมก็ไม่ค่อยสนุกแล้วผมคิดว่านะ ในความคิดของผมในการเล่นเกมมดมันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเล่นไปเรื่อยๆมันสนุกอะสนุกสนุกสนุกพอถึงจุดนึงแล้วมันตันแล้วอะ โอเค เรารอมันแคปเสร็จนะเรามาทำ3ดาวกันเรามาลุ้นกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันครับไป โอเค ตอนนี้เราได้ แมลงปอวาเลนไทน์มา2ตัวแล้วนะ ก็คือนี่ ตอนแรกเราต้องมาทำให้มันเป็น1ดาวก่อน ถ้า1ดาวไม่ติดก็คือจบกันเลยนะสำหรับวันนี้ คลิปนี้คือ <laughs> จะเป็นคลิปที่จบไปเลยโดยที่ไม่มีอะไรให้ดูนะ เราก็ฟิวชั่นไปเลยครับ เปิบ ติดอยู่แล้วแหละ 1ไป2มัน 97% น่ะ ถ้า 97% ไม่ติดก็คือผมน่าจะ ดวงซวย มากๆ โอเค มา สคริมเมอร์ ปึ๊บ 57% เราบวก กี่เปอร์เซ็นต์ดีวะ เดี๋ยวนะ มัน อ๋อ ถ้า500เพชรนี่ 100% ติด แต่ผมว่าเอาบวก 25% พอ นี่ 82% มันก็คงจะติดแหละเนาะ ถ้ามันไม่ติดมันก็จะเกินไปแล้วเนาะ จะเสี่ยงปะ เราจะเสี่ยงปะ 82% 82% ไม่ได้หมายความว่ามันจะติดนะครับ แต่หมายความว่าโอกาสติดมันเยอะ แต่มันมีโอกาสที่จะไม่ติดอยู่ถึง 18% นะ เราจะเป็นคนดวงซวยปะล่ะ คิดว่างั้นก็กดเลยดิ กดไปเลยดิ confirm มา มันต้องติด โอ้ย โอ้โห กูหมดคำจะพูด ผมว่ามันล็อกแล้วล่ะ มันล็อก มันล็อก มันล็อกไม่ให้เราติด โอ้ ไม่มีคำจะบรรยาย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับ เค้กเรายังเหลืออีก 20 กว่าชั่วโมง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บอีกรอบหนึ่ง โอ้ แต่ผมเฟลมากเลยวันเนี้ย ผมแบบ หมดคำจะอธิบายอะว่า 82% ไม่ติด ผมว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมต้องใส่ 500 เพชร แต่ผมมี 499 ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บมดแดงก็น่าจะได้ครบ 500 เพชร โห เพชรแทนที่จะเอาไปทำอย่างอื่นเนาะ ต้องมา โอ้ เซ็ง เซ็งเลย เนี่ย ตอนแรกว่าจะมารีวิว skin นี้ให้ดูแล้วเนี่ย ถ้าทำมันได้ ถ้าทำมันติด ไปไปมามาอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเติมใหม่ก็ได้ ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ 110 บาทสำหรับ skin โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรให้ดูแล้วฮะ โอ้ มันไม่ติดได้ยังไงอะ 82% มันเยอะมากนะ โอกาสที่จะไม่ติดแค่ 18% น่ะ โอ้ เนี่ย อย่างที่บอกอะ หลังๆเกมมันชอบดูดเงินเราแล้ว โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูคลิปพรุ่งนี้กันว่า ผมจะทำ3ดาวได้หรือเปล่า สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ มันไม่ติดอะ ให้ทำไง ไปละ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปติดตามรับชมวิดีโอใหม่ channel เราตรงนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ บาย